สวัสดีค่ะ มาพบกับ Marketing Review อีกเช่นเคยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ กิฟมาในห้องแลบค่ะ กิฟมาแอบดูน้องนักวิจัยนะคะ เขากำลังผลิตครีมรองพื้นอยู่เลยค่ะ นั่นก็คือครีมรองพื้นตัวนี้นี่เองนะคะสำหรับงานนี้นะคะ เป็นงานวิจัยแล้วก็พัฒนาสูตรของลูกค้าค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะเป็นสูตรของลูกค้านะคะ เรียกได้ว่าเป็นสูตรลับสุดยอดเลยนะคะ ที่จะมีเพียงโรงงานผลิตและลูกค้าเท่านั้นนะคะ ที่จะรู้สูตรนี้ได้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสูตรเฉพาะสูตรลับของแบรนด์เลยก็ว่าได้ค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะทำแบรนด์ครีมรองพื้นกับเรานะคะ วันนี้กิฟมีครีมรองพื้นหนึ่งสูตรนะคะ ที่เป็นสูตรมาตรฐานของบริษัทค่ะ ซึ่งตัวนี้เรียกได้ว่าขายดีมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือสูตรนี้นี่เองค่ะ Full Coverage Foundation ค่ะ อยากรู้ไหมคะว่านอกจากเนื้อของเขาที่ดีมากๆแล้วนะคะ ในนี้น้องนักวิจัยเขาใส่สารสกัดอะไรเข้าไปในนี้บ้าง เราไปชมกันค่ะ และนี่ก็คือสารสกัดที่ช่วยบำรุงผิวหน้าของเราทั้ง สี่ ตัวนะคะ เรามาดูตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยให้ผิวของเราอะค่ะที่รู้สึกอ่อนล้าที่ออกไปเผชิญกับมลภาวะต่างๆ ตลอดทั้งวันนะคะ ให้กลับมารู้สึกดูเปล่งปลั่ง เสมือนกับผิวที่ได้รับการพักผ่อนมาอย่างเต็มที่เลยค่ะและสารสกัดตัวที่สองนะคะ เป็นสารสกัดที่รวมพืชทั้ง สาม ชนิดไว้ค่ะ ซึ่งสารสกัดตัวนี้นะคะ เขามีคุณสมบัติเพิ่มความหนาของชั้นผิว ให้กลับมาฟื้นคืนสภาพผิวแพ้ง่ายให้สุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงขึ้นได้ด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เขายังช่วยลดรอยดำรอยแดงเนื่องจากการระคายเคืองจากผิวด้วยค่ะ สารสกัดตัวที่สามนะคะ นั่นก็คือสารสกัดจากสตรอเบอรี่ขาวนั่นเองค่ะ ซึ่งสตรอเบอรี่ขาวนะคะเขาจะมีคุณสมบัติที่สามารถยับยั้งเม็ดสีเมลานินได้ค่ะ ดังนั้นทำให้ผิวของเรานะคะ กระจ่างใสขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เขายังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน แล้วก็ช่วยชะลอริ้วรอยก่อนวัยได้อีกด้วยค่ะ สารสกัดตัวสุดท้ายนะคะ เป็นสารสกัดที่มาจากเกาะเจจูเลยค่ะ เป็นสารสกัดตระกูลพืชหญ้าไผ่นะคะ หรือที่เรียกว่าไผ่แคะนั่นเองค่ะ หลายๆท่านอาจจะทราบดีอยู่แล้วนะคะ ว่าเกาะเจจูเนี่ยเป็นเกาะที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆ มากมายนานาชนิดเลยนะคะ และพืชพันธุ์ที่เจริญเติบโตบนเกาะนี้นะคะ ล้วนต่างมีคุณสมบัติที่พิเศษทั้งนั้นเลยค่ะ ซึ่งต้นไผ่แคะตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ และยังช่วยเพิ่มความขาวกระจ่างใสให้กับผิวอีกด้วยค่ะ เขาจะช่วยบำรุงผิวนะคะ ให้มีสุขภาพดีเปล่งปลั่งสดใสแล้วก็แลดูอ่อนเยาว์นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ พอทราบสารสกัดทั้ง สี่ ตัวที่อยู่ในสูตร Full Coverage นี้แล้ว เริ่มอยากจะลองใช้กันบ้างไหมคะ นอกจากสารสกัดที่ช่วยบำรุงอยู่ในรองพื้นสูตรนี้แล้วนะคะ รู้ไหมคะว่าครีมรองพื้นของเราอะค่ะ มีเพียงเจ้าเดียวในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ ที่สามารถทำเนื้อบางเบาและปกปิดได้ดีขนาดนี้ได้ค่ะ ถามว่าทำไมกิฟถึงกล้าพูดแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราอะค่ะนำสารสกัดตัวหนึ่งอะค่ะที่เป็นสารสกัดที่พิเศษมากๆเลยนะคะนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกของประเทศไทยเลยค่ะ ซึ่งไม่มีโรงงานไหนสามารถทำเนื้อแบบนี้ได้แน่นอนค่ะ คุณสมบัติเลิศขนาดนี้จะปกปิดได้ดีขนาดไหน เราไปชมกันดีกว่าค่ะ นอกจากเนื้อของเขาที่จะบางเบาแล้วก็ปกปิดดีขั้นเทพแล้วนะคะ เขายังอุดมไปด้วยสารสกัดนานาชนิดที่จะช่วยบำรุงผิวของเราไปในตัวด้วยค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ที่จะทำแบรนด์ครีมรองพื้นนะคะ สามารถแอดไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือจะพัฒนาสูตรแบบนี้นะคะ ก็ได้เลยนะคะ มีสารสกัดอะไรในใจนะคะ แจ้งเรานะคะ บอกนักวิจัยนะคะ ให้ใส่เข้าไปได้ หรือจะขอคำแนะนำก็ได้ว่า ตอนนี้สารสกัดตัวไหนกำลังมา สารสกัดตัวไหนกำลังเด่น แบบนี้ค่ะ เราก็สามารถทำให้ได้เป็นสูตรเฉพาะของลูกค้าเองเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ กิฟต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กิฟด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ